สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นข่าวดีของกลุ่มที่อายุเกิน 65 ปี อยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัด มีอาชีพขับแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ วันนี้ก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีสูงสุด 10,000 บาท แนะอย่าลืมผูกพร้อมเพย์เพื่อรับการโอนเงินรอบแรกวันนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก่อนไปรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข้อมูลมาจากฐานเศรษฐกิจ ซึ่งได้มีการแจ้งว่าอัปเดตเงินเยียวยาแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน 65 ปี ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 และประกอบอาชีพขับรถอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดนั้น มีกำหนดการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรก ก็คือวันนี้ 16 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ได้ระบุในเอกสารการลงทะเบียนสำหรับจักรยานยนต์สาธารณะและรถแท็กซี่ส่วนบุคคลที่ประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัด จะได้รับเงินช่วยเหลือ 10,000 บาทต่อคน และถ้าเป็นรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่ประกอบอาชีพใน 16 จังหวัด ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา 5,000 บาทต่อคนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คิดว่าหลายๆคนก็คงได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้รับเงินโอนเข้าในวันนี้และมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้น้อยก็เลยนำข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์ที่อายุเกิน 65 ปีและอาศัยอยู่ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มให้รับทราบนะคะ ส่วนในรอบ 2 จะเป็นวันไหนนั้น เดี๋ยวทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ